ข่าวดีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันหลังจากที่คุณมาเจอคลิปนี้ ไม่มีเรื่องของความบังเอิญนะคะ หมอดูมีเป็นร้อยเป็นพันคนทำไมคุณถึงมาเจอกับพี่หมอ และคลิปมีเป็นพันเป็นหมื่นคลิปทำไมคุณถึงต้องมาเจอกับคลิปนี้ ทุกอย่างถูกกำหนดมาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้และเชื่อจงหยุดฟังถ้าไม่เชื่อเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ใครที่เชื่อพี่หมออยากให้คุณกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อเป็นการนะคะน้อมส่งบุญนี้ให้กับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนำพาให้คุณมาเจอพี่หมอนะคะอ่ะใครเชื่อแล้วก็กดแชร์เรียบร้อยแล้วส่งกระแสจิตมาที่ไพ่นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่สามใบดูว่าข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันนี้นะคะ ส่งกระแสจิตมาได้เลยนะนะพร้อมแล้วเราไปดูกันนะคะสำหรับไพ่ใบแรก ว้าวนะคะ พี่หมอบอกเลยว่าไพ่ใบแรกที่พี่หมอเปิดนะตอนนี้เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ โอ้ยตื่นเต้นอีกแล้วสำหรับเช้านี้นะคะอ่ะเราไปดูใบที่สองกันค่ะ ใครที่อยากน้อมรับคำทำนายนี้กดแชร์เลยนะคะ ว้าวใบที่สองนะคะ อยากให้ทุกคนดูนะคะไพ่ของธาตุเงินธาตุทองสมบูรณ์นะคะ โอ้ยนะคะ เฉลยไปอีกหนึ่งใบอ่ะขอดูใบที่สามค่ะ โอ้โหนะคะอ่านะคะไพ่ทั้งสามใบอยู่ในมือพี่หมอเก๋เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะรับคำทำนายนี้กดแชร์ออกไปนะคะ ตอนนี้พี่หมอจะเปิดไพ่แล้วนะ จะเปิดไพ่แล้วนะ เออนะคะ ถ้าพร้อมพิมพ์พร้อม โอเคอ่ะเราไปดูไพ่กันเลยค่ะนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกพี่หมอบอกเลยนะคะ เป็นไพ่เหนือความคาดหมายนะทุกคนค่ะนะคะไพ่เหนือความคาดหมายหมายความว่าภายในสามวันหลังจากนี้คุณจะมีเรื่องราวที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณคิดไม่ถึงสิ่งที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ บางคนอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าการย้ายที่ย้ายถิ่นแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือบางคนอาจจะได้โชคฟุกๆหรือบางคนอาจจะได้ทรัพย์โอ้ยนะคะ เรื่องราวดีๆที่คุณคาดไม่ถึงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไปดูใบที่สองกันเลยค่ะนะคะสำหรับใบที่สองนะ ได้ไพ่ธาตุเงินธาตุทองสมบูรณ์นะคะ แสดงว่าสิ่งคุณคาดไม่ถึงอีกหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นคือเรื่องของการเงินนะคะ ความโชคดีต่างๆนะคะ ทรัพย์ก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่ที่หวังไว้กำลังจะเข้ามาใครที่ขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือใครที่ชอบเสี่ยงดวงเตรียมตัวรับโชคใหญ่นะคะอ่ะไปดูใบที่สามค่ะ กดแชร์เลยรับคำทำนายกดแชร์เลยนะคะ เย้นะคะไพ่ของการหลุดพ้นนะคะ แสดงว่าปัญหาต่างๆที่คุณเผชิญอยู่นะตอนนี้ภายในสามวันหลังจากนี้คุณจะสามารถแก้มันได้นะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้คุณผ่านสถานการณ์นั้น ให้คุณแก้ปัญหานั้นนะคะ ใครที่ติดเรื่องหนี้เรื่องสินคุณจะมีเงินเข้ามานะคะ หรือใครที่ติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะแก้มันได้ภายในสามวันนี้จ้านะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้และเชื่อคำทำนายนี้กดแชร์ออกไปพิมพ์